ลิซ่าเสิร์ฟไม่พักเลยค่ะ หลังจากก่อนหน้านี้นะคะน้องลิซ่าเคยแต่งน้องโกโกวาชุดสีส้มใช่ไหมคะ ก็เรียกว่าทำถึงมากๆ โดยการมีการทำคอนเทนต์ตอนที่ลงช่วงฮาโลวีนนะคะ มีการถ่ายกับพี่ซูแล้วก็มีการเปิดปิดไฟรัวๆนะคะให้มันเป็นกระพริบกระพริบแบบผีหลอกกับแม่ คือฮามากแล้วก็หลอนๆหน่อยนะคะ แล้วก็ปีนี้ค่ะลูกสาวจัดให้เป็นไซเรนนะคะ ปีนี้มาด้วยฮาโลวีนแบบจึ้งแบบปังแบบ Jibaro นะคะ แล้วก็วันนี้น้องลิซ่าคือมาแต่งให้แบบปังมาก costume ที่น้องจัดมานี่ค่ะ ก็คือจากแบรนด์หกเหมือนเดิมนะคะเนี่ยซึ่งแบบหกก็คือทำให้กับน้องลิซ่าใน Day One ค่ะ ที่จะเป็นชุดสีทอง โลหะกลมนะคะอลังการมากเลยนะแม่ เป็นไซเรนที่เวอร์วังอลังการกว่าใครเขาเลยนะคะ ลูกแม่ดีจริงๆ complete ที่ก็บอกว่าเป็นอ่ะ Jibaro ก็เพราะว่าน้องลิซ่าเขียนแคปชั่นเองนะนะว่า Jibaro ค่ะ ซึ่งสามารถดูได้นะคะเพื่อนๆใน Netflix นั่นเองเขาก็บอกว่าเป็นเรื่องที่ขนลุกมากๆนะ เอาเรื่องอยู่เป็นแอนิเมชันระดับตาแตกเท่าจักรวาลเลยวสันเพื่อนๆค่ะ ก็สามารถไปดูได้นะ แล้วก็ภาพมันก็จะ art art หน่อยนะคะ แต่ว่าที่จริงเนี่ย Jibaro เวอร์ original ใน Netflix เนี่ยเขาก็จะเป็นผมก็หน้าม้าอยู่นะ <laughs> แต่ว่าเวลาที่น้องลิซ่าแต่งหน้าม้าก็รู้สึกน่ารักจังเลยอะไรแบบนี้นะคะเลยดูแบบเป็นเต้าลิตเล็กตาน้อยของเรายังไงไม่รู้ค่ะ แฟนคลับบอกว่าเห็นตอนแรกนะคะ ตกใจไม่คิดว่าชีจะเสิร์ฟไงเพื่อนๆตอนแรกแอดเห็นนี่แอดก็เข้าไปดูสองรอบเลยนะขยี้ตาว่าใช่ลิซ่าหรือเปล่าวะเออใช่จริงๆ ก็ให้น้องลิซ่าอาบน้ำแต่งตัวก่อนนะคะ ก่อนหน้านี้มาลงผมยุ่ง ผมหัวกระเซิงเชียวแล้วก็แกงตัวเองแล้วหนึ่งกลุ่มแต่ว่าวันนี้จัดให้แบบปังๆเลยเด้อสมฐานะวันฮาโลวีนมากๆค่ะ แต่ว่ามีความเหมือน เอ ไอ อยู่มากจริงๆนะคะเนี่ยทำให้หลายๆคนได้เห็นแว็บแรกนี่ก็ต้องไปดูแว็บสองว่าใช่ลิซ่าหรือเปล่านะคะ สวยมาก แต่ว่าท่าเต้นน้องลิซ่าคือทำถึงจริงนะ แอบหลอนมากๆเลยนะคะเนี่ยนี่ค่ะบางคนถึงก็บอกว่าเปิด ไอ จี เข้าไปแว็บแรกตกใจหมดเลย โอ้ยช่วงนี้นะแบบที่ไทยนี่ก็สะพรึงกันมากๆเลยนะคะ พี่ๆนางงนางงามแต่งกันจัดเต็มค่ะ ต่างประเทศเขาก็จัดเต็มเหมือนกัน น้องลิซ่าของเราคือเลิศมาก ซึ่งน้องลิซ่าค่ะแปลงโฉมเป็น Jibaro ซึ่งเขาบอกว่า Jibaro นี่มันหมายถึงคำเรียกชนเผ่าท้องถิ่นในเปอร์โตริโกนะคะ หรือว่าเป็นแอนิเมชันสั้นยอดนิยมที่อยู่ในซีรีส์เรื่อง Love Death Plus Robots ของ Netflix นั่นเองค่ะ ซึ่งเรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่องราวความรักอันตรายระหว่างไซเรนเกล็ดทองอ่ากับอัศวินหูหนวกนั่นเองนะ ซึ่งน้องลิซ่านี่ก็จะเป็นตัวละครที่ชื่อว่าไซเรนนั่นเองนะ ซึ่งก็บอกว่าแม้ว่า Jibaro เนี่ยจะเป็นแอนิเมชันขนาดสั้นตอนหนึ่งนะคะในซีรีส์ Love Death Plus Robot ของ Netflix แต่ละ อี พี มีความยาวไม่ถึง ยี่สิบ นาที แต่ว่า อี พี Jibaro ในชุดที่ สาม ของซีรีส์เนี่ยกลับทำให้ผู้ชมตื่นตะลึงกับภาพและก็เรื่องราวในแอนิเมชันเรื่องเยี่ยมชิ้นนี้นะคะ แล้วก็เป็นหัวข้อสนทนากันอย่างกว้างขวางเลยละค่ะ นอกจากงานภาพแล้วนะคะ ตัวละครไซเรนในฉบับ Jibaro ที่ประยุกต์มาจากตำนานพื้นบ้านหลากหลายประเทศ ก็ตราตรึงในความทรงจำของผู้ชม จากภาพลักษณ์ท่วงท่าการเคลื่อนไหวที่ ทั้งลื่นไหลสง่างามแปลกตา และก็ยังดูเหมือนใช้คนแสดงจริงๆอีกด้วย แต่ไม่ได้ใช้คนแสดงนะคะ และก็ความนิยม ซึ่งคีบาโร่ค่ะเป็นบทสุดท้ายในซีซั่นที่ สาม ของ Love Death Plus Robots ที่เป็นไซไฟแอนิเมชันขนาดสั้นนะคะ ที่ฉายใน Netflix ผลงานของผู้กำกับอัลเบอร์โต เมียเกิลว่าด้วยเรื่องราวโศกนาฏกรรมแห่งความรักระหว่างไซเรน หรือว่าพรายน้ำเกล็ดทองสาวกับทหารหนุ่มหูหนวกประมาณนั้นซึ่งมีการกล่าวค่ะว่าเรื่องราวของคิบาโร่นั้นนะคะ ส่วนหนึ่งได้รับแรงบันดาลใจมาจากเทพปกรณัมกรีกนะคะ ซึ่งก็คือนางไซเรนมีเสียงอันไพเราะใช้หลอกล่อให้คนที่ได้ฟังเนี่ยต้องมนต์สะกดก่อนที่จะถูกลวงมาฆ่าจับมากินเป็นอาหาร ซึ่งเรามักจะเห็นไซเรนที่ในหนังฮอลลีวูดนะคะในเวอร์ชันที่เป็นเงือกเสียส่วนใหญ่ แต่ที่จริงไซเรนหรือว่าพรายน้ำมีหลายรูปแบบ แล้วก็คิบาโร่นะคะเองก็เป็นพรายน้ำที่ลวงล่อผู้คนด้วยเสียง ซึ่งถูกใช้เป็นอาวุธเช่นเดียวกับไซเรนนั่นเองค่ะ แล้วก็การร่ายรำ เรียกได้ว่ามีสตอรี่ story ที่น่าขนลุกมากนะคะ แต่คำว่าคิบาโร่เองนั้นนะคะ ก็มีความหมายในเชิงการเมืองและก็มนุษยวิทยาและก็สังคมวิทยา เพราะว่าเป็นคำมาจากภาษาพื้นบ้านของชนเผ่าเชโนที่อาศัยอยู่ในแถบแคริบเบียนนะคะ แล้วก็มีความหมายว่าคนที่อาศัยอยู่ในป่า ซึ่งในที่สุดแล้วค่ะ ชาวเปอร์โตริโกรับเอาคำคำนี้มาเพื่อใช้เป็นความหมายแทนชาวเปอร์โตริโกดั้งเดิมก่อนที่จะถูกปกครองด้วยชาวสเปนหลังจากที่โคลัมบัสเดินเรือมาพบ โดยหากมองผ่านแนวคิดการล่าอาณานิคมก็จะเห็นได้ว่าคิบาโร่นอกจากจะเป็นคนที่อาศัยอยู่ในป่า แม้ว่าเธอจะไม่ใช่คนก็ตามนะนะคะ แต่เธอก็ยังเป็นทรัพยากรที่มีมูลค่าอีกด้วย เห็นได้จากเครื่องแต่งกายของเธอที่เต็มไปด้วยเครื่องประดับที่มีค่าหินสีอัญมณีหลากหลายรวมไปถึงเกล็ดทองที่ปกคลุมร่างกายของเธอด้วย ในขณะที่ทหารหนุ่มหูหนวกผู้นั้นคือตัวแทนของนักล่าอาณานิคมที่บุกเข้ามายังในป่าที่สวยงามลึกลับแปลกตา อุดมสมบูรณ์และก็ได้ลอกคราบ หรือพรากเอาสินทรัพย์ที่มีมูลค่าออกไป ซึ่งในเรื่องราวของหนังก็คือเกล็ดสีทองของคิบาโร่ที่ถูกลอกไปในตอนท้ายนั่นเองค่ะ แล้วก็ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ก็บอกว่าคิบาโร่นี่เป็นโศกนาฏกรรมระหว่างเงือกไซเรนและก็อัศวินหูหนวก โดยเธอเป็นไซเรนที่มีเกล็ดทองแวววาวเหมือนกับอัญมณีค่ะ แล้วก็ยังใช้เสียงในการล่อลวงมนุษย์ ซึ่งเธอทำให้อัศวินหลายคนคลุ้มคลั่งฆ่ากันเองจากเสียงนั้นนะคะ แต่กลับมีอัศวินคนหนึ่งที่รอดเพราะว่าเขาเป็นคนหูหนวก เธอหลงไหลในความแตกต่างของเขา ส่วนเขากลับถูกล่อลวงด้วยความโลภในทองและก็อัญมณีของเธอ สุดท้ายแล้วนะคะ เรื่องราวก็จบลงอย่างโหดร้าย เพราะว่าเขาเลือกที่จะเอาอัญมณีทุกอย่างไปจากตัวเธอนั่นเองค่ะ เพื่อนๆสามารถไปหาชมกันได้นะคะ น่าสนใจแล้วก็น่าขนลุกมากๆเลยล่ะ อันนี้ก็จะเป็นเกรดเพิ่มเติมนะคะแม่ๆฝาก support น้องลิซ่าด้วยนะ จัดเต็มมากๆค่ะรอบนี้ทำถึงจริงๆ จากที่เป็นน้องชูส้มเนาะโกโกวาก็ไม่ได้เสิร์ฟอีกเลยนะ ปีนี้ก็จัดให้แบบเลิศปังชีเสิร์ฟจริงๆค่ะ ต้องใช้คำนี้ นี่เลยค่ะ อย่าให้ลูกสาวได้อาบน้ำแต่งตัวนะแก เพราะว่าจะสะพรึงแบบนี้เลยค่ะขนลุกหนักมากโหไม่ได้แต่งมาหลายปีอะกลับมาปีนี้สมศักดิ์ศรีมากชีเสิร์ฟมากเลยอะทุกคนแล้วก็ไม่ได้ทำเล็กนะคะนั่นคือมีการถ่ายทำดูเหมือนว่าจะเป็นถ่ายกันแบบสตูดิโองี้เลยนะคะดูจากฉากด้านหลังนะคะเพื่อนๆแต่ว่าภาพที่น้องลิซ่าลงมาคือแบบเบลอหมดเลยอะที่เป็นภาพใน ไอ จี นะคะนอกจากจะเป็นคลิปใน TikTok ค่ายลาวแต่ว่าก็ขอบคุณมากๆค่ะที่เสิร์ฟนะปีนี้แอดไม่คิดว่าน้องลิซ่าจะลงเพราะว่าปีก่อนๆหรือว่าหลังจากที่น้องโกโกวาชุดส้มก็คือเงียบไปเลยนะคะไม่มีฮาโลวีนรอแล้วรอเล่าจนไม่รอแล้วค่ะแต่ว่าขอบคุณมากๆค่ะน้องลิซ่าที่มาเสิร์ฟความสุขให้แม่ๆแฟนคลับนะคะได้ชมกันในปีนี้เด้อน่ารักมากมายแล้วก็ลงก่อนบินนะคะไปที่จาการ์ตาเอ็นดูสุดๆแบบนี้รักตายเลยค่ะเต้าลิสมีทั้งหมดสี่ซีซั่นนะคะเป็นเรื่องจบในตอนคิบาโร่อยู่ในซีซั่นสามน่าทึ่งที่สุดทุกตรงค่ะเป็นแอนิเมชันที่เลิศมากขนลุกตาแตกค่ะขอบคุณที่ผลิตผลงานดีๆมาเสิร์ฟนะคะเต้าลิสรักที่สุดเลยล่ะค่ะน้องโอ้โหเป็นอะไรที่น่าจับตามองมากๆค่ะทุกคนเอาดีๆไหมแอดไม่ได้ดูเรื่องนี้เลยรู้เพราะว่าน้องลิซ่าจริงๆนะคะอันนี้พูดจากใจเลยเอาดีๆเนี่ยน้องลิซ่าคือแบบเปิดโลกให้อีฉันหนักมากทุกๆ ครั้งเลยค่ะเป็นตัวละครที่น่าสนใจมากๆนะเรียกได้ว่าภูมิใจจริงๆตั้งแต่น้องลิซ่านะคะเปิดค่ายเองมาอะไรที่ไม่เคยได้เห็นก็ได้เห็นน้องเสิร์ฟให้กับแฟนคลับทุกๆอย่างจริงๆนะคะคือแฟนคลับนี่ตั้งตารอคอนเทนต์น้องลิซ่าตลอดมันเป็นอะไรที่ฮิวใจมากๆฮาโลวีนปีนี้นะคะก็ตอนแรกตั้งตารออยู่ว่าจะมาไหมสรุปว่ามาแล้วก็คาดไม่ถึงมากเกินความคาดหมายคิดเอาไว้สุดๆๆเลยโคตรจะเลิศเลยค่ะเต้านี้ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะตัวแม่มาแต่งฮาโลวีนก็จะประมาณนี้นะจ๊ะเครื่องหัวเครื่องหน้าเครื่องผมเมคอัพก็จัดเต็มแล้วก็ขนลุกกับท่าทางของน้องลิซ่านะคะเหมือนซอมบี้แบบเวลาซอมบี้ออกมาหลอกอะแม่แม่ซอมบี้ก็จะแบบมีท่าทางขาหักแขนหักกระดูกแกะๆแบบนั้นเลยถ้าเห็นมารำปลายเตียงนี่คุณพี่จะโทรหาพี่แจ็คเลยนะคะน้องลิซ่าเป็นคิมาโร่ที่โคตรขลังอลังการทำถึงมากค่ะอย่างไรก็ฝาก support ให้กับน้องลิซ่าด้วยนะน้องลงที่ TikTok ส่วนตัวนะคะแล้วก็ไปลงที่ ไอ จี ค่ายลาวด้วยที่เป็นคลิปเนาะส่วนรูปภาพน้องลิซ่ามาลงที่โพสต์ ไอ จี ของตัวเองฝาก engage ให้น้องกันเยอะๆค่ะขนลุกมากแล้วก็เสียงดนตรีประกอบอุ้ยขนลุกมากค่ะนี่นะคะอยากให้น้องลิซ่าได้อาบน้ำสระผมแต่งตัว <laughs> ล่าสุดค่ะเกี่ยวกับรูปภาพน้องลิซ่านะคะที่หัวกระเซิงเนาะสื่อไทยก็แบบแกงลูกสาวมากนะอันนี้แบรนด์ติงนะคะ .b เขาก็บอกว่าวิจัยเผยงานหนักมากๆไม่ได้ทำให้เราอยากหยุดพักแต่ยิ่งบีบให้เรารู้สึกไม่อยากหยุดพักมากกว่าคงจะจริงตามนั้นแหละเพราะว่าล่าสุดลูกสาวก็มาเสิร์ฟคอนเทนต์อีกแล้วสำหรับฮาโลวีนเลิศมากค่ะชอบหลายแม้กระทั่งคุณดังพันกรนะคะไม่ดังพันกรยังทนไม่ไหวคิดดูสิเพื่อนๆล่าสุดไม่ดังพันกรก็มาโพสต์รูปภาพน้องลิซ่านะคะแล้วก็ด้วยผมหัวกระเซิงนี่แหละแล้วก็บอกว่าทำดีๆลูกเราเป็นลิซ่า BLACKPINK เอ็นดูมากน่ารักมากค่ะทุกคนสองพันยี่สิบเอ็ดเอาฮานะคะสองพันยี่สิบห้าเอาจริงว่ะลิซ่าเลิศปังสุดๆไปเลยแต่ว่าแอดขนลุกมากหนังละครสักเรื่องหนังใหญ่อันนี้ต้องเข้าเลยนะแต่ว่าไม่เอาบทผีนะคะเอาบทนางรำสวยๆก็ย่อมได้ค่ะอ่ะทุกคนน้องลิซ่ามาเปิดงานให้ขนาดนี้ใครที่สนใจอยากจะไปดูนะคะก็หารับชมได้ใน Netflix ค่ะมันปังแหงค่ะทุกคน